สาธุปู่เอ้ยลูกหลานมาหาอยู่หากินหาเห็ดเด้ออย่าให้ได้เก็บเห็ดเบื่อเห็ดหยังก็อย่าให้เก็บได้เด้อให้เก็บแต่เห็ดกินได้ เห็ดเผิ่ง โอ้ยตั้งโกโมเนี่ย ปาด ปาด กราบสวัสดีนะนะที่มาหาอยู่หากินอีกเช่นเคยครับวันนี้ออกไม้มา หาเลาะ เบิ่งเห็ดครับเก็บเห็ดขี่เก่าครับผมหาไปต้มไปแกงครับพอได้อยู่ได้กินครับนั่นน่ะกับบ่ได้ว่าเก็บเอาไป ลวงไปหลายปานนั้นครับพอมันเบิดเฮาก็มาหาใหม่จังซี่แหละครับผมโอเคผมไปหาจุดที่เฮาเคยได้พุ่นไป นี่ครับอากาศดีครับ จักจั่นก็เริ่มมาฮ้องแล้ว เออพี่โจ้ เห็นแล้วนี่ดอกนึงพี่โจ้ โอ้เห็นน้ำพี่โจ้ก็มี ดอกของใหญ่เลยเนี่ย โอ้อันนี้ นี่นี่เป็นหมูแล้วนี่ สองสามดอก ดอกนั้นยังไง
เออ มาเอาอยู่นี่แล้วมื้อนั้นก็ได้
อ๋อ เอาแต่มื้อนั้นเขามาเขาบ่เห็นเห็ดจังซี่เด้ หรือว่าเขาได้ดอกน้อยมันเนาะมันเลยมันยังบ่บานเลยเป็น
โอ้งามอย่างนี้
คนละสีเนาะ ว้าวพี่อีกดอกนึงอ่ะ นี่ครับนั่นน่ะ นี่ดอกใหญ่นี่พี่โจ้ ดอกนั้นเน่าว่ะ
นี่ละมื้อนั้นมาเอากันนี่ละที่นี่ละนี่
บ่
เออ
โอ้มีดอยู่ข้างรถก็บอกมาตัดขามันน้ำ
หาหมอ
โอ้ เอาครับนั่นน่ะพ่อได้อยู่ได้กินครับ ไปไปมองเก้าเขาคน มันน่าเบิ่งมองเก้าเขานี่มันยังเหลืออยู่บ่ โอ้ห้อยผู้ใดมาเตะเล่นนี่ เนี่ย
นี่ละหม้องนี้กัน เก็บอันเก่าออก
เออนี่เห็ดเผิ่งเลือดนี่ที่ผมเก็บไว้นึงกันที่เขาว่า เห็ดเผิ่งเลือด แต่มื้อนี้บ่เห็นครับมื้อนี้ เห็นแต่เห็ดคาครับออก นี่ เห็ดก้นโคกครับ เห็นบ่ อันนี้ที่มาเก็บมื้อนั้นนะครับนั่นน่ะนี่
โอ้เป็นดำๆจั่งซี้
นี่ล่ะเห็ดเผิ่งเลือด เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ่งเลือด
เน่า
อืม เออที่มาเก็บมื้อนั้นหายเบิดนะครับนั่นน่ะบ่มีเลยครับผม แล้วก็อีกอย่างคนก็หลายครับคน
หลายคน
เออเพิ่นเพิ่นย่างไปย่างมาอาจสิเหยียบอาจสิเตะแหน่มันก็เนาะอาจสิบ่ยังบ่เหลือให้เราเก็บเดี๋ยวเราก็โอ้ยมีเห็ดหน้าขาวโอ้ยเห็ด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 กงคก
โอ้
เขาบอกเขาเอาเอาแต่เห็ดเผิ่งครับเออพี่โจว่าเอาแต่เห็ดเผิ่ง <laughs> พี่มาหาทั้งป่าพี่โจห่อนเด็กหน่อยก็มาหาเล่นน้ำนะครับอ่า
คุณน่ะ
ก็คือมีน้ำให้เด็กหน่อยเล่นดีแท้อิหยัง
โอ้ยฉันเก็บอีกแล้ว
อิหยังโอ้
ของหวานโอ้ยคือขี้ลายแท้คือได้คือคนเก็บแท้เนี่ย้
โอ ยบอกว่าจะเก็บมาแมงมันจ่อสำหรับ
อายฮอดที่เอาอีกแล้วสู
บาดเห็ดครับนั่นน่ะดอกเห็ด <laughs> โอ้ยตั้งโกโมอยู่วะเนี่ยเอา
อยากอายฮอดสิ
พูดนะยายเตียวข้างในมันก็อะไร <laughs> ดอกนี้ไม่โอ้ยยายเตียวก็เก็บ
อยากอายฮอดสิเก็บสู
โอ้ครับนั่นน่ะมันหลีอยู่ครับ
อันนี้มันอยากอันนั้นระบอกนั่นอ่ะ
มันขึ้นล้าแล้วมันเน่าแล้วพี่พี่อีกโอ้ขึ้นล้าเบิด
ช่วงนี้มันมาเฮ็ดอีหยัง
มันถือฝนถือฝนขึ้นล้า
โอ้มันเน่าเลยมันหวาน
เออมันเน่าแล้วอันนี้ก็เน่าแล้วนี่เน่าไปแล้วข้างในมันครับนั่นน่ะขาวๆเห็นไหมมันเน่าครับ
แข็งบ่
มันเน่าแล้วเจ้าต้องเอาดอก
อยู่หมองหันเออหมองที่ว่าเขาขอไป
อ่าหม่องที่เคยเก็บได้มื้อนั้นบ่มีเลยเฮ็ดนาแลก็บ่เกิดเลยบ่เบิ่งให้อุ้มนี่เออเริ่มเบิดแล้วครับนั่นน่ะเห็ดเริ่มสิวายแล้วครับเดี๋ยวเราไปขอปูกันครับมื้อนั้นที่ผมบอกว่าผมลงเข้าไปแล้วมีศาลตั้งอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขอปูขอปูครับเนี่ยครับอยู่ข้างในนี่ครับนะครับเดี๋ยวเราขอปูเราออกมามันสิพอเห็ดบ่ครับรอเบิ่งนะครับผมนี่ครับเป็นศาลน้อยๆนะครับ สาธุปู่เอ้ยลูกหลานมาหาอยู่หากินหาเห็ดเด้ออย่าให้ได้เก็บเห็ดเบื่อเห็ดหยังก็อย่าให้เก็บได้เด้อให้เก็บแต่เห็ดกินได้นี่ครับขอปู่แล้วเดี๋ยวเขาออกออกไปเบิ่งครับอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมนั่นเห็นบ่แต่หากบ่แม่นเห็ดเผิ่งครับ เห็ดเผิ่งโคกครับนั่นน่ะพอแล้วครับนั่นน่ะนี่นาสารเราเลยนี่นี่ครับเห็ดเผิ่งเห็นบ่อยเนี่ยเน่าเบิดโอ้พี่พี่โจ้พี่โจ้บักหลายเลยพี่เผิ่งหวานบ่ครับนั่นน่ะเผิ่งมันเห็ดเผิ่งอีหยังนี่โอ้มันสิเน่าแล้วตัวนี้
อืมอืม
เผิ่งเหลืองบ่
เอา
เห็นบ่มันสิเน่าแล้วนี่
ไป
โอ้อันนี้เน่าแล้วนี่
อ่อนบ่เน่า
อันนี้มันแข็งอยู่
เออได้ใช้ได้อยู่ตัวนี้
โอ้ยแมงแมง
อืมใช้ได้อยู่
อันนี้เผิ่งเงินที่เขาเก็บ
อืม
เมื่อนั้นมาบ่มีเลยเนาะเห็ดเผิ่งแถวนี้มันเพิ่งออกครับนั่นน่ะถ้าเขามาช่วงอีกช่วงประมาณสองสามมื้อให้หลังนี่น่าจะได้ดอกงามๆเลยครับโอ้เข้าไปไหวปูบางนึงกันปูออกมาได้พอเห็ดเลยนี่ยังปาดปาดคักก็เห็ดปลูกไว้วันนี้
นึกว่ามาเล่นเท่านั้นเนี่ย
โอ้เด็กน้อยมาถอนเล่นเนาะ
คุณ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 ได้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 
ได้อยู่เป็นบ่ยังบ่นอนบ่
อืมโอเค
อื
คุณ
มเป็นจุ่มเลยอ่า
ดอกนั่นบอกง่ายนี่บานเท่าเวอร์แล้วเน่าแล้ว เราจ้อ
โอ้ยพูดอ่ะน้ำยาเจ้าอู้เสียดายเนาะเน่าไหมนี่เดี๋ยวอันนี้เพิงเหลืองกันบ่หรือเพิงยังเพิงหวานสิ
ผงหวานนี่นี่อืมผงหวานแม่นเบิดเลย
โอ้มื้อนั้นมาเฮามายังมื้อคืนเนาะมึงนี่
แม่มากๆผงหวานมาหันเด้
พูดอ่ะน่ะเน่า
เน่าไป
โอ้
จะได้นี่ข้างมันอันนี้เนาะ
อ๋อเจีย
โอ้แล้วว่าเป็นผงหวานของ
เจียดอกยังไงนี่ครับนั่นน่ะเน่าเออทำจานตัวนี้พี่โจ้พี่โจ้ทำจานตัวนี้มันเน่าอ่ะ
มาบ่หอด
โอ้พี่โจบ่มาเก็บเว้ยโอ้
เน่าบ่
เน่าบ่เหนียว
เอา
บ่เน่าบ่เน่า ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่แข็งแข็งเป๊กเลย
เออได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เห็ดผงหวานคุณบอก
ได้ได้นี่เก็บเอา
เน่าอันนี้
หอมที่เห็ดไข่เลย
เน่า
เห็ดผงหวานอ่ะ
นี่ได้
มื้อนั้นมายังบ่ออกเนาะเห็ดเผิ่ง มื้อนี้มายังสิเน่าเบิดแล้ว โอ้เพี่น้ำพี่โจ มื้อนั้นมาบ่เห็นจักดอกครับเห็ดเผิ่งแถวนี้ มี เนี่ย
อย่างงามเลยครับ
เผิ่งเลือด
เดือดจ้า ต้องไปเสียแล้ว
<laughs>
คงแดงมันมีปะ
เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ่งเลือดเด้อเพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นเวลาเก็บแล้วมันสิเปลี่ยนสีว่าซั่น
เอ้า เฮ็ดอิหยัง
เห็ดถ่านบ่
ทานบอกว่ามันเน่าไปแล้วจะได้เนี่ย
ถ่านเห็ดเผิ่ง
ทาน
เฮ้ยบ่แม่น
นี่ดิ
เออมันมันมันเน่า
ยังบ่เน่า เน่าไป
แข็งแข็งอยู่คุณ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 
โอ้ย <laughs> มีแต่เบิ่งเห็ดเด้อแต่เน่าเบิดครับนั่นน่ะอ๋อเด็กน้อยเด็กน้อยมาเก็บเล่น
เน่าบ่เน่าบ่เน่า หวานมาเด็ด
นี่พี่โจ
จะได้
มันเป็นสีนี่เองซื้อดอกพี่โจ
แม่นบ่
อืม
ต้องกินได้อยู่เดะนี่
เห็ดทานเห็ดทาน
ได้เห็ดทาน
บ่มันบ่ได้เน่าเดะนี่นั่น เริ่มกับบายมึงแล้วเนี่ย อันน่ะ
เนี่ยมันเก็บมันกินได้
เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง
กินได้บ่นี่
เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง
คล้ายๆเห็ดกระด้างเนาะแข็ง
ไม่ทานไม่ทาน
คือจังไฟใหม่นี่เว้ย
ผู้บ่กินผู้คนถ่ายกินนะเยอะแยะ
<laughs>
คนอยากกิน
โอ
มัน้ถืออันนี้เนาะพอละ
ย บ่ดอกมันบ่ได้มาโดนครับนั่นน่ะมัน
โอ้ยเสียดายเนาะ
ไป
จับ
<laughs> โอเคครับนะมื้อนี้เราก็ได้พออยู่พอกินแล้วเบิ่งดูเบิ่งผลงานดูพี่โจ
เข้า
บ่ภูมิใจปานใดเฮ็ด้เฒ่า
โอ บ่ภูมิใจปานใดว่าซั่นได้เต็มถุงปานนี้ยังบ่ภูมิใจอยู่ก็พอ
เอาเนาะ
อืมแต่มันหักเห็ดเฒ่าเนาะเห็ด
อืม
บ่ค่อยงามปานใดครับแต่มีแต่ดอกใหญ่ๆพุ่น เสียดายมาซ่าครับ ซึ่งมันก็บ่มีเวลาเนาะเราก็ บ่ได้หยุดงานนำ มาได้แต่มื้อหยุดนะครับผมโอเคครับก็พอแล้วแลงครับนั่นน่ะก็ไปฝากหมู่ฝากพวกกินนะครับผมหมู่คนไทยนำกัน คลิปนี้ก็ ขอบคุณนานาหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผมที่ไปหาอยู่หากินทั้งใดนั่นก็รอติดตามรับชม ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับผมที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ มื้อนี้ขอลานานาเพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ